อ่าวันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยน battery นะครับว่าเวลาที่รถใช้ไปแล้วประมาณปีถึงสองปีเนี่ย battery ของรีโมทเนี่ยมักจะหมดนะครับเราจะเปลี่ยนยังไงวิธีการนะครับวันนี้เราก็มีกุญแจรถที่หลากหลายนะ Revo Fortuner นี่ก็จะเหมือนกัน แล้วก็มี Corolla Cross นะครับแล้วก็มีในส่วน Corolla Altis นะครับแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของตระกูล Yaris นะครับทีนี้วิธีการเปลี่ยนครับ ง่ายๆครับนะครับสำหรับรุ่นที่เป็น Smart Key นะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวปลดล็อกตรงนี้อยู่นะครับ แกะตัวปลดล็อกอันนี้ออกมานะครับดึงไส้กุญแจออกมา พอดึงไส้กุญแจออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยทางด้านในครับมันจะมีร่องให้เสียบหัวกุญแจได้พอดีก็เสียบ หัวกุญแจเนี่ยเข้าไปในร่องนะครับกดแน่นๆนะครับจับแล้วก็บิด นะครับแล้วก็บิดพอบิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะหลุดออกมานะครับ พอหลุดมาปุ๊บนะครับเราก็จะรู้แล้วว่า พลิกด้านหลังถ่านเนี่ยว่าถ่านเนี่ยใช้เบอร์อะไร อย่างอันเนี้ยจะเป็นสองศูนย์สามสอง หาสองศูนย์สามสองนะครับเพราะฉะนั้นถ่านสองศูนย์สามสองเนี่ยหน้าตาแบบนี้ นี่มีขายตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นเบอร์นี้แล้วก็พยายามเลือกยี่ห้อที่เป็นมาตรฐานหน่อยสมมติว่าเราเราปิดเสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ปิด นะครับปิด นี่ ส่วนคันนี้นะครับคันนี้คือมันหมดจริงๆนี่อย่าง Fortuner คันนี้หมดจริงๆอันนี้คือเราจะทำการเปลี่ยนจริงๆ นะครับแล้วก็แกะมา เสียบหัวกุญแจเข้าไปในร่อง นะครับนี้แล้วก็บิด นะครับก็จะหลุดละ แกะด้านข้างมาอันนี้คือเปลี่ยนเองง่ายมาก นะฮะนี่ สองศูนย์สามสองนะครับสองศูนย์สามสอง หรือว่าถ้าท่านขี้เกียจเปลี่ยนเองก็เอามาให้ทางศูนย์เปลี่ยนให้ก็ได้นะครับ นะครับ นี่นะอ่ะ นี่ เปลี่ยนได้ละเสร็จแล้วก็ทดสอบนะครับทดสอบดูเป็นทดสอบใช้งานดู ถ่านเนี่ยต้องพยายามให้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นต่างต่างชนิดต่างเบอร์กันนะมันจะใช้ด้วยกันไม่ได้มันขึ้นอยู่กับขนาดความหนาความบางแล้วก็ความใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Corolla Cross ก็อยู่ด้านล่าง นะครับด้านล่างก็ ปลดปลดตัวปลดล็อกมาดึงไส้กุญแจมานะครับแล้วก็เสียบเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็บิด เห็นไหมครับ นี่ Corolla Cross ก็เป็น สองศูนย์สามสอง เหมือนกัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็สามารถทำได้เอง ทำได้เอง สมมุติว่าเกิดแบตหมด วันอาทิตย์ใช่ไหมศูนย์บริการโตโยต้าหยุดอ่า ท่านก็สามารถเปลี่ยนเองได้ บางอันก็จะแข็งหน่อย ก็ต้อง อพยายามไอ้นี่กันนิดนึง ขัดขืนกันนิดนึง นะฮะ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ดูว่าใช้เบอร์อะไรนี่สองศูนย์สามสองเหมือนกันแต่อันนี้เป็น cover อันนี้ก็อาจจะแกะยากหน่อย นี่ แกะ cover นี่ออกมา แล้วก็เปลี่ยน เห็นไหมครับ บางรุ่นเนี่ยบางรุ่นเนี่ยมีถ่านสองก้อนด้วยนะ บางรุ่นมีถ่านสองก้อนเคยเจอนะมีถ่านสองก้อน นะครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ใบมะกรูดให้อาจารย์โตด้วยนะครับสวัสดีครับ